คือ สวัสดียามสายๆนะคะ พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่นะคะ ครอบครัวช้าง นะคะ น้องใบบัวจ้า วันนี้นะคะก็เป็น อีกหนึ่งวันนะคะ ภารกิจยามเช้าๆของพ่อควานนะคะ นู่นค่ะไป ขนสับปะรดมานะคะ เพิ่งมาถึงกันค่ะ ภารกิจยามเช้าเดี๋ยวคงจะนะคะ นี่นะคะคุณยายน้ำหวานของเราเลยนะคะ เดี๋ยว เสร็จภารกิจ เอาสับปะรดลงรถเสร็จแล้วก็คงจะ พาพี่ๆช้างของเราไป นู่นละค่ะ มองเห็นเขา ด้านหลังพี่ทัพไทยไหมคะ ข้ามคลองไปก็จะเป็น เหมือนป่านะคะ วันนี้อาจจะพา พี่ๆช้างเขาไป เข้าร่มเข้าเงากันทางโน้น เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเดินข้ามกันได้หรือเปล่าเนาะ พี่ทัพไทยครับนะคะ พี่ทัพไทยของเราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ นี่เลย ทัพไทยนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ วันนี้เนาะ นะคะ เดี๋ยวพาไปกิน เดิน ผ่อนคลายกัน ฝั่งโน้นละค่ะ ตรงไหนมีร่มๆก็เอาช้างไปผูกแล้วกัน น้ำชา น้ำชาว่าไง น้ำชาสวัสดีจ้า เสียงหน่อยแล้ว เสียงหน่อยแล้ว เสียงหน่อยน้ำชาขอเสียงหน่อยจ้า ขอเสียงหน่อยจ้า ตุ้มเอ้ย เฮ้ย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงก่อนค่ะ ไปเอาสับปะรดมานะคะ พอดี คนสวนใจดีนะคะ ต้นมะพร้าวเลยได้ก้านมะพร้าวมาด้วยวันนี้ อ่ะขอเสียงหน่อยน้องตุ้ม
เสียง
ตุ้มจ้า เขาไม่ชื่อเล่นว่าชื่อน้องตุ้มนะคะ น้ำชา
เสียงเสียงเสียง
อ่ะขอเสียงสวยๆสวัสดีจ้าก่อน จ้า
ยกเลยเสียง
<laughs>
ใส่หัวใส่หัวใส่หัว
ขี้โกงไหมขี้โกงไหม ขี้โกงไหมไหนไม่ได้ยินเสียงเลยแม่ไม่ได้ยินเสียงหนูเลย จ้า โอ้ไม่ออกเสียงนะ
เออ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ไม่ไม่ไม่ขี้โกงตัดด้วยตัดด้วยเดี๋ยวไอ้นี่
ปะแห่
ขี้โกงแล้วไม่ยอมหวัดดีจ้าเลย ขอบคุณค่าก็ไม่หวัดดีเลย
ปะนี่ไปกินปะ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 
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ภารกิจยามเช้าๆนะคะ ไม่เช้าแล้วเนาะก็สายๆแล้วเนาะพี่ควานเขาเพิ่งไปเอา สับปะรดกันมาตอนนี้นะคะเนี่ยค่ะ
เจ้าดีแบบ
แต่ละคันรถแบบนี้เลยนะคะ
เจ้าดีปานนี้ไม่ฟังกับเจ้าดีปานนี้
อ่า ช้างห้าเชือกก็แบ่งปันกันไป ทีละนิดทีละหน่อยนะคะ
ยายทดลองเจ้ายาย
<laughs> นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งแหละเนาะที่ว่า ในในทุกๆวันที่อาจจะได้ขออนุญาตเปิดทำการไลฟ์สดเพื่อที่จะหาค่า น้ำมันเติมเกี่ยวหญ้าแล้วก็พอได้ต้นสับปะรดมาให้ช้างนะคะเพราะว่านี่เลยนะคะกิจวัตรประจำวันของพ่อควานแล้วก็พี่ๆช้างของเรา ทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นู่นดอกเหมยอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะดอกเหมยสาวน้อยของเราเนาะ นี่ค่ะ กินหญ้ารอเนาะกับพี่ควานเนาะ เอาทยอยเอาสับปะรดลงทีละกุดจุดจุดจุดนะคะ ช้างใหญ่ห้าเชือกก็ห้าจุดนะคะ กระรดแค่นี้เองค่ะเนาะแม่แม่จ๋าดู ก็ในแต่ละวันนะคะ ช้างกินเยอะมากๆเลยค่ะเนาะช้างกินเยอะมากๆเลยนะคะ ช้างกินเยอะมากๆเลย นะคะ สำหรับ ภารกิจในทุกๆวันนะคะพวกเราก็ ดูแลกันไปเนาะนะคะ เป็นยังไงอร่อยไหม เป็นยังไงได้ก้านมะพร้าวโอ้ย ดูดูน้องน้ำชากินก้านมะพร้าวก่อน โอ้โห แขวดีคักเนาะแขวดีคักเนาะกินก้านมะพร้าวเนาะผู้สาว
เอาไปเลย เออใส่เกียร์หนึ่งมาเลย ใส่เกียร์หนึ่งมาดิ
อ้าว
กูใส่เกียร์ว่างกูใส่เกียร์หนึ่งไว้มึงกับปลดเกียร์ว่างขับไปเลย
มา พี่ควานลงจะขับรถละคะอ่ะมาดูกันซูมค่ะซูม
ใส่เกียร์หนึ่งอ่ะลงมาไปอย่างใส่เกียร์ว่างเร็วถึงที่บ้าน
อ่ะ
ฮะ
เอามาให้ได้เด้อรถน่ะนะเอามาให้ได้เด้อ มาดูกันนะคะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปรับจ้างเอามาขายเลย
<laughs> รับจ็อบ <laughs> มาดูกันว่า พี่ควานหลงจะขับรถมาได้หรือเปล่านะคะเพิ่งหัดขับนะคะมือใหม่หัดขับนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เอามาให้ได้เด้อ <laughs> รถสับปะรดจะ มาถึงที่หมายหรือเปล่านะคะพี่หลงเป็นคนขับนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ก็นะคะ นู่นค่ะพี่ควานมอสกำลังมาถึงนะคะอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น น่าจะลงให้พี่ใบเตยของเรานะคะนู่นพี่มอสมาแล้วนะคะ ภารกิจ ในแต่ละวันทุกๆวันก็จะประมาณนี้ค่ะเนาะ อะไรไม่ได้ก็ขอให้มีหญ้ามีสับปะรดให้ช้างได้ทานได้กินไปแต่ละวันนี่ก็ ดีมากๆแล้วนะคะยามวิกฤตแบบนี้นะคะ ดูกันเลยค่ะ พี่มอสมาถึงแล้วนะคะเอาไปน่าจะไปจอดหน้าโรงช้างสาวน้อยของเราน้องใบบัว นี่คุณยายของเราก็ โอ้โห ฟันดีขนาดนั้นเลยบ่ยายจังกินการบักพร้าวใดน้ำมูนะคะ นะคะเนาะคุณยายน้ำหวานของเรานะคะ ก็ ฟันดีไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะนี่เนาะกินได้ด้วยกินก้านมะพร้าวก็ได้ด้วยนี่ค่ะ โอ้โหระบบขับถ่ายคุณยายยังดีอยู่นะคะแม่แม่จ๋าเนาะ สวัสดีนะคะ ไปดูกันเลย โอ้โหคุณแม่คะ สาวน้อยของเราหลับแล้วค่ะแม่แม่ มาดู สาวน้อยของเราหลับแล้วค่ะ โอ้โหนะ มาถึงแล้วนะคะพี่มอสของเรามาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้มาดูนะคะสองสาวเขาทำอะไรกัน หลับแล้วค่ะแม่แม่จ๋า ดู โอ้ยดูสิ หลับแล้ว แม่แม่จ๋าเนาะดู ช่วงสายๆแบบนี้นะคะ ตื่นแต่เช้าเลยสำหรับน้องใบบัวนะคะตื่นแต่เช้าพร้อมพี่มอสเลยนะคะประมาณ อ่า หกโมง เศษๆนะเมื่อเช้าตื่นแล้ว ตอนนี้คงจะเป็นเวลานอนของเขาแล้วนะคะ นี่ หลับแล้วกะว่าจะมาเล่นด้วย หลับซะแล้วค่ะเนาะ ตอนนี้พี่ควานน่าจะ หาขุดหลักข้างนอกนี่ตรงร่มมะม่วงน่าจะให้อยู่ตรงนี้ช่วงกลางวันนะคะสำหรับน้องใบบัวแม่ใบเตยเนาะ จะให้อยู่ตรงนี้ช่วงช่วงกลางวัน พอมีร่มมีเงาเล่นเล่นแล้วก็ตรงโรงช้างนี่ก็จะทำความสะอาดให้ ช่วงกลางวันจะทำความสะอาดให้ให้มันแห้งๆเนาะแห้งๆแล้วตอนกลางคืนก็จะได้ นอนสบายๆหน่อย กะว่าจะมาเล่นกับน้องใบบัวสรุปแล้วน้องหลับค่ะเนาะ อ่า หลับซะแล้ว ดู อือหือแม่ใบเตยของเราก็เนาะ กินไม่หยุดปากเลยสาวน้อยใบเตยนี่ ลูกสาวก็หลับซะแล้วนะคะแม่ควานว่าจะเล่นด้วยซะหน่อยโอ้โหหลับก่อนซะละลูก โอเคค่ะแม่แม่จ๋าเดี๋ยวฝากคลิปนี้ด้วยนะคะแม่แม่จ้าเป็นภารกิจยามเช้าๆกันเนาะครอบครัวชาวช้างใบเตยแฟมิลี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแม่แม่จ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะกด subscribe เพื่อไม่พลาดการรับชมในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะบรรยากาศ อ่าเป็นอย่างไรกันเนาะแม่เนาะค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ